เคยไหมครับ แค่จะอัพรูป อัพเนื้อหาบนหน้าเว็บไซต์ตัวเองเนี่ยก็ต้องภาวนาให้เว็บไซต์เราไม่พัง หลายคนเนี่ยคิดว่าใช้ WordPress เนี่ยตอนแรกๆก็คิดว่ามันจะง่ายนะครับ แต่ใช้ไปใช้มาเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องไปเรียนจบปริญญาอีกสาขาหนึ่งเลยเราถึงจะดูแลเว็บไซต์ของตัวเองได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคำถามเนี่ยก็ตั้งใจจะถามผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าคุณแน่ใจจริงๆ หรือว่าคุณจะใช้ WordPress ถ้าตัวคุณเนี่ยไม่ใช่โปรแกรมเมอร์หรือไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน IT นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ถอดใจเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ใช่เรื่องการขายนะครับ แต่ว่ากลับเป็นเรื่องความยุ่งยากในการพัฒนาและการอัปเดตเว็บไซต์ของเราครับ คลิปเนี่ยผมขอเวลาทุกท่านไม่เกินสัก 10 กว่านาทีนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับคนที่กำลังคิดจะใช้ WordPress ในการพัฒนาในการดูแลเว็บไซต์ในการใช้มันเป็นเครื่องมือในการขายของตัวเองนะครับว่ามันมีความยุ่งยากในแง่ไหนบ้างนะครับ ซึ่งจะใช้ภาษาที่ฟังง่ายแล้วก็ทุกคนเข้าใจแน่นอนครับ แล้วตอนท้ายเนี่ยผมก็จะแนะนำเว็บสำเร็จรูปนะครับ ก็คือเทพช็อปแล้วก็มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับปกรณ์101ลด 10%ครับ ลองฟังรายละเอียดดูนะครับ เริ่มเรื่องแรกเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่อง domain name กับ hosting เนี่ยนะครับสองคำเนี้ยฟังดูมันก็เท่ดีนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่ก่อดราม่าอันดับต้นๆเลยของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ใช่สาย IT นะครับ เพราะว่าหลายๆครั้งในเวลาเราจด domain name กับ hosting เนี่ยนะครับ เราจะไปจดกันคนละที่นะครับ เพราะว่ามันมักจะเกิดขึ้นคนละช่วงเวลานะ domain name หลายคนจะจดมานานมากๆ แล้วใช้มานานแล้ว เพราะว่าไอ้ชื่อที่เราได้มาแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นชื่อบริษัทเป็นชื่อแบรนด์หรือว่าติด SEO อยู่แล้วเงี้ยเราก็อยากใช้ต่อไปดังนั้นเราก็อาจจะจดไว้ที่หนึ่งนะครับ hosting เนี่ยเราบางทีเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆบางทีมันอาจจะอยู่คนละที่นะครับ รวมไปถึงว่าเวลาที่มันอยู่คนละที่เสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีความรู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยไอการชี้ DNS หรือว่าต้องเอา domain name เนี่ยชี้ไปใน hosting ที่มีเว็บไซต์เราอยู่เนี่ยคือไอเรื่องทางเทคนิคอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรยังไงนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเรื่องนี้ basic อันนี้ก็ดีไปนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยแม้ว่ารู้สึกว่ามัน basic นะ แต่พอถึงเวลาที่เว็บไซต์มันเข้าไม่ได้จริง ๆ ขึ้นมาเพราะไอ้สองสาเหตุเนี่ยเราก็ต้องมานั่งควานหานิดนึงนะว่าไอ้แต่ละเจ้าเนี่ยเราไปจดที่ไหนไว้ ยังไม่รวมเรื่องลืมต่ออายุอะไรพวกนี้ด้วยอยู่ดีเว็บเข้าไม่ได้แล้วต้องมาไล่รื้อเนี่ยครับว่ามันอยู่ที่เจ้าไหนแล้วก็ต้องต่ออายุเมื่อไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พวกนี้เป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกนะครับที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยควรจะเอาเวลาพวกนี้ไปโฟกัสเรื่องการขายการขยายธุรกิจดีกว่า ต่อมานะครับก็คือปัญหาคลาสสิกที่ทุกคนที่ใช้ WordPress เนี่ยก็จะต้องเจอกันหมดนะก็คือเรื่องของการอัปเดตทั้งตัว WordPress ที่เป็นตัวกลางเองนะครับแล้วก็อัปเดตตัว plugin ต่างๆ ที่เราใช้อยู่ใน WordPress ของเราทุกครั้งนะครับที่เราจะแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมเนื้อหาในหน้าเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยนะครับ เราเข้าไปใน WordPress ที่ไรเนี่ยเราก็ต้องเจอมันถามให้เราอัปเดตเวอร์ชันนะทั้งตัว WordPress แล้วก็ตัว plugin นะครับซึ่ง ไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบ่อยซะยิ่งกว่าข่าวดาราในประเทศไทยนะครับ <laughs> ทีนี้พอเราทำการอัปเดตไปใช่ป่ะครับตามที่เขาแนะนำตามที่เขาร้องขอเนี่ยหลายๆครั้งนะครับก็จะเกิดอาการ plugin แต่ละตัวทะเลาะกันเองนะครับทะเลาะกันแล้วเนี่ยก็ส่งผลให้หน้าเว็บเราเนี่ยพังอีกเข้าไม่ได้อีกบางทีก็ขาวจั๊วไปทุกหน้าเลย <laughs> เข้าดูหน้าไหนไม่ได้เลยนะครับแล้วเราก็ต้องแบบร้อนรนและเดือดร้อนแล้วก็ต้องแก้ไขนู่นนี่นู่นนี่นะครับหรือไม่ก็ต้องลามไปแบบทำเรื่อง backup ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วก็ย้อนเวอร์ชันอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันมีความซับซ้อนความวุ่นวายจุกจิกจุกจิกพวกนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่สาย IT นะแม้กระทั่งคนที่เป็นสาย IT เนี่ยบางทีก็ยังปวดหัวกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับทีนี้พอมาถึงเรื่อง backup ข้อมูลนะครับใน WordPress เนี่ยถ้าเราจะทำให้ง่ายนะเราก็ต้องโหลด plugin นะครับก็มีเวอร์ชันทั้งเสียเงินแล้วก็เวอร์ชันฟรีนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันเนี่ยเวอร์ชันฟรีอ่ะมันก็จะขาดตกฟีเจอร์บางอย่างนะครับให้เราไม่สะดวกแล้วก็ต้องมาใช้เวอร์ชันเสียเงินอยู่ดีเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราจะต้อง backup ให้ข้อมูลเนี่ยมันครบถ้วนที่สุดนะครับรวมไปถึงว่าเราจะต้องตั้ง schedule ให้มัน backup แบบสม่ำเสมออย่างเงี้ยเพื่อเผื่อเราลืมใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเราต้องมาจดแล้วก็มานั่งทำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่ IT นะครับเราไม่ควรจะเอาเวลาตรงเนี้ยหรือแม้แต่บางทีทีมงานดูอย่างเงี้ยแล้วเขาลาออกไปบางทีก็เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องเหล่านี้อยู่ด้วยเขาไม่ได้ถ่ายงานเอาไว้เนี่ยไม่มีคน backup ขึ้นมาเผื่อมีปัญหาขึ้นมาทีนึงเนี่ยเว็บไซต์เราเนี่ยก็จะกู้กลับมาไม่ได้แล้วเว็บก็หายไปเลยเขาเนี่ยคือเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับและท้ายสุดเลยนะครับผมจะบอกเลยว่าเมื่อเว็บไซต์มีปัญหาเนี่ยคนที่จะแก้ไขนะสุดท้ายมันจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือคุณก็คือผมนะครับ ถึงแม้เราจะบอกว่าเราจะแก้เองหรือเราจะให้คนอื่นแก้เนี่ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องเป็นเราใช่ป่ะที่เป็นเดือดเป็นร้อนว่าเอ้ยเว็บมันเข้าไม่ได้แล้วลูกน้องคนนั้นทำยังไงทำยังไงนะครับติดต่อ outsource คนไหนติดต่อใครยังไงบ้างมานั่งหานู่นหานี่นะครับสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากกับลูกค้าตัวเองที่ผมดูมาเยอะมากๆนะครับกับลูกศิษย์เนี่ยคือเจ้าของธุรกิจหลายคนน่ะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า user password คืออะไรเข้าที่ไหนเว็บไซต์อยู่ในมือใครบางทีเนี่ย outsource ที่หนึ่งทำให้แล้วก็มีลูกน้องคนนึงลาออกแล้วก็ต่องานกันแล้วมันหายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยบางคนก็ฝากงานลูกน้องไว้ส่งงานต่อให้ลูกน้องแล้วลูกน้องเนี่ยก็มีลาออกเปลี่ยนงานย้ายไปอยู่กับคู่แข่งบ้างลืมให้สิทธิ์บ้างอะไรบ้างนะครับหรือแม้แต่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเนี่ยก็ยังสับสนกงคงกับเรื่องเหล่านี้อยู่เลยซึ่งเรื่องเหล่านี้มันสะท้อนครับว่าคนทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้อยากมาเป็นโปรแกรมเมอร์เราไม่ได้อยากมาเป็น IT เราไม่อยากจะดูแลเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับเราเพียงแค่อยากให้เว็บมันเปิดแล้วมันติดตลอดมันโหลดเร็วมันใช้งานมันอัปเดตเนื้อหาแล้วมันช่วยเราขายของได้นะมันไม่ควรเป็นแบบสิ่งที่แบบเราไม่กล้าเข้าไปแตะต้องไม่กล้าเข้าไปอัปเดตนะครับแล้วเว็บเรามันก็ตายอยู่อย่างนั้นนะแล้วยิ่งยุคนี้นะครับเราเนี่ยต้องให้ AI มันดึงข้อมูลจากเว็บเราเพื่อไปเป็นคำตอบเวลามีคนมาถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่เราขายเนี่ยถ้าเว็บไซต์เราไม่พอไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับมันก็จะติดขัดในเรื่องนี้แล้วเราก็ปวดหัวเสียเวลาเยอะมากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายผมไม่ได้จะบอกว่า WordPress เนี่ยมันไม่ดีนะครับจริงๆมันเป็นระบบที่ดีมากแล้วก็แพร่หลายมากๆนะครับแต่มันจะดีมากๆสำหรับคนที่มี Technical Skill อยู่กับตัวหรือไม่ก็มี dev มีโปรแกรมเมอร์อยู่ในบริษัทเป็นจริงเป็นจังนะแล้วไม่นับแบบเอาเป็นลูกเอาเป็นญาติเอาเป็นอย่างเงี้ยไม่นับนะคือต้องเป็นคนที่แบบถือหุ้นร่วมกันหรือเป็นเจ้าของที่ เรามีสิทธิ์ร่วมกันมีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันหรือเป็นพนักงานที่แบบเรามั่นใจในตัวเขาแล้วมีระบบการถ่ายงานที่อนาคตเนี่ยมีคนมาทำแทนได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับหรือมีฟรีแลนซ์ที่แบบเราฝากผีฝากไข้ได้จริงๆนะไม่เอาแบบฟรีแลนซ์ที่เรายังไม่เคยใช้อันเนี้ยก็ยังไม่ถือว่าไว้วางใจได้นะครับโดยสรุปเนี่ย WordPress เนี่ยมันเหมาะกับคนที่มี IT skill หรือมีทีม Dev ที่ฝากผีฝากไข้ได้อยู่กับตัวเองนะครับแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเจ้าของธุรกิจที่อยากจะโฟกัสเรื่องการขายการตลาดการบริหารการเงินอยากจะพัฒนาสินค้าอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราต้องมานั่งต่อโดเมนต่อ hosting แก้ปัญหาเองติดต่อเองหรือแม้กระทั่งแบบเรื่องของการ backup เว็บไซต์อัปเดตเวอร์ชันอะไรที่ผมบอกนั่งแก้ปัญหาเรื่องพวกเนี้ยรับรองเลยเราไม่มีเวลาไปพัฒนาส่วนอื่นนะครับทีเนี้ยแล้วคำแนะนำคืออะไรนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยคุยกับเจ้าของธุรกิจมาเป็นพันๆรายหลายพันรายแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเราเนี่ยควรจะมองหาเว็บไซต์สำเร็จรูปที่มันใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เว็บไซต์สำเร็จรูปหนึ่งในเจ้าที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานที่ผมแนะนำในคลิปนี้แล้วมาเป็นสปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยเนี่ยแล้วมาเป็น partner กับผมด้วยนะครับก็คือเทพช็อปครับคือต้องบอกเลยว่าเทพช็อปเนี่ยผมมาแนะนำให้กับลูกศิษย์ลูกค้าใช้เนี่ยเป็น10กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยเขาเนี่ยใครที่ทำเว็บบนเทพช็อปอ่ะมันจะติด SEO ง่ายนะแล้วมันก็จะเว็บมันค่อนข้างเร็วแล้วมันก็ดูแลง่ายแล้วมันก็สวยนะครับจนทุกวันเนี่ยเขาก็แบบอัปเดตหน้าตาปรับฟีเจอร์อะไรตามโลกมาเรื่อยๆนะตั้งแต่แบบยุครองรับมือถือยุครองรับ online payment internet banking นะครับยุคแบบต้องมีเป็น HTTPS เป็นแบบSSL นะครับหรือแม้แต่เรื่องของการกระจายการขายหลายช่องทางนะต้องลง Facebook Shop ลง TikTok Shop ลง Lazada Shopee กระจายของพร้อมๆกัน sync สต็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเขาก็แบบพัฒนาฟีเจอร์ปรับตัวมาเรื่อยๆมีอีกหลายอย่างมากที่โลกออนไลน์มันอัปเดตแล้วเขาปรับตามแล้วผมพูดตรงนี้ไม่หมดนะครับแต่รับรองได้ว่าเขาเนี่ยทำตรงเนี้ยมาต่อเนื่องตลอดนะครับดังนั้นน่ะมันก็จะเป็นเว็บที่มันดูแลง่ายแล้วก็เจ้าของระบบอ่ะเขาตามอัปเดตให้เราตลอดนะโดยที่แบบบางทีเราทำ WordPress ใช่ป่ะพวกนี้เราต้องมาตามเองแล้วก็ต้องมานั่งหา plugin ต้องมานั่งทดลองว่า plugin ไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับโดยสรุปก็คือตัวเทพช็อปเนี่ยนะครับเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้มันตรงข้ามกับ WordPress ในหลายๆแง่เลยโดยเฉพาะเรื่องของต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยดูแลเว็บไซต์ตัวเองและทำการค้าการขายทำการตลาดเนี่ยผ่านเว็บไซต์ของตัวเองได้สะดวกนะครับแล้วก็รวมฟีเจอร์ทุกอย่างนะเรื่อง domain hosting ให้มันอยู่กันที่เดียวนะครับ hosting เราไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำคือมันอยู่ในราคาที่เขาเนี่ยคิดแพ็กเกจเราอยู่แล้วนะครับซึ่งถูกกว่าแน่นอนถ้าเทียบกับ WordPress โดยรวมๆนะครับ แล้วรวมไปถึงว่าเรื่องระบบต่างๆอย่างเช่นว่าเรื่องการจัดการเรื่องการขนส่งการจัดการเรื่องลูกค้าจัดการสินค้าบริการจัดการช่องทางการขายจัดการโปรโมชั่นนะครับจัดการทีมงานหลังบ้านเก็บข้อมูลสถิติ report นะรวมไปถึงแบบเรื่องของบัญชีอะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะเรื่องแบบว่าออกใบเสร็จส่งสรรพากรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาเนี่ยรวมไว้ในที่เดียวกันให้เจ้าของธุรกิจที่เป็นคนไทยเนี่ยใช้งานได้ง่ายๆและที่สำคัญเนี่ยก็คือมีทีม support ที่เป็นคนไทยนะครับที่แบบโทรไปแล้วก็คุยแล้วก็ติดขัดตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่ผมแนะนำเทพช็อปครับสุดท้ายนะครับถ้าใครอยากสนใจลองใช้เทพช็อปนะครับก็ลองติดต่อคลิกผ่านลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับหรือพอเข้าไปเนี่ยเข้าไปของคุณเองนะและถ้าคุณตอนซื้อเนี่ยใส่ promo code พกร101นะครับก็จะได้ส่วนลด 10% ด้วยนะครับในทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเทพช็อปเทพช็อปโปรหรือว่าเทพ X นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องคุยต่อเนื่องเนี่ยก็อย่าลืมเคลมไอ้พกร101ตรงเนี้ยเพื่อจะได้ส่วนลด 10% นะครับผมย้ำนะหลายคนน่ะเห็นเทพช็อปมานานแล้วแล้วเคยมีภาพจำว่าบางทีเนี่ยเว็บไซต์มันหน้าตามันไม่สวยอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกเลยมันไม่มีแบบนั้นหรอกเพราะว่าหน้าตาเนี่ยเขาอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วก็แพ็กเกจธีมอะไรเงี้ยคือมันเลือกมันปรับแต่งได้มันมี option เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเว็บไซต์เนี่ยไม่เหมาะกับเทพช็อปหรือเปล่าลองติดต่อลองถามเขาก่อนนะครับเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องหาข้อมูลให้รอบด้านตรงนี้ก่อนนะครับโดยเฉพาะอันที่มีส่วนลดแบบนี้แล้วก็เจ้าที่อยู่มานานอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะแนะนำครับลองดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสวัสดีครับ